ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือขอบคุณครับ
ครับ อันนี้ก็แม่ค้าแม่ขายมาจาก มะค่า มาจากบ้านไหนป้า
บ้านดอนม่วงค่ะ
โอ้ในเมืองบ้านไหนเนาะ
ดอนใหญ่ค่ะ
ดอนใหญ่เมืองคงเนี่ย บ้านไหนครับ
พลสงครามค่ะ
พลสงคราม โอ้มามีคนสวยๆหน้าคุ้นๆทั้งนั้นเลยครับอ้าวมาจากบ้านไหนมะค่า ลูกศิษย์กวนกุฏิครับโอเคครับรถไฟก็ออกแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> รถไฟออกแล้วครับ เอาพักมาขายเนี่ยมาส่งเนี่ย มาจากบ้านไหนป้า
จ้ะ
บ้านไหน
มาจากโนนนิทราย
นนทิทราย โอ้มี <laughs> มาจากบ้านไหนกันครับ โนนสูง โอเคครับอันนี้ก็พี่น้องเองรถไฟครับ แล้วก็ของกำลังมาขาย ครับเดินทางปลอดภัยด้วยครับรถไปแล้วครับบน430
บ่แล้วซื้อ40ลูกสาวจานนี้มันถูกร้อย52
มีอะไรกินนะครับ
ต้ม
ขายไหม
ขายเลยครับ
ขายก็ซื้อครับ
เงินคนเฒ่า
<laughs> ของเงินเท่าเนี่ยนี่ช่วยถือเฉยนะ
จ้ะ จ้ะมารับเนาะ
โอเค โอเคครับ
รถพ่วง เอามาละ
เอาครับ
เดี๋ยวไปซื้อกัน
โอเคครับไหนยายคนไหน
นะยืนเอาก่อน รอรถพ่วงนะมา
ไปตามไปดูครับ ยายไปไหมเนี่ยให้ช่วยไหม ให้ช่วยไหม ได้อยู่เนาะ นี่อุดหนุนเขาของยายเนี่ย
ได้ขายส่งก็ได้ นี่ก็ต้ม นี่ก็ต้ม
ต้มย้ายนั่นเลย